ก็ สรุปก็คือทุกคนจะเข้าใจสภาวะธรรมนั่นแหละ สุดท้ายมันจะกลับไปที่สภาวะธรรม สุดท้ายจะกลับไปที่สภาวะของความสำเร็จ ในทุกเรื่องราวที่เราเข้ามาในระบบ MSR นี้ แล้วก็ มาสเตอร์ก็จะ ทำการส่งพลังงานให้กับเราตรงนั้น นะเป็นคลื่นพลังงาน นะเป็นคลื่นพลังงานก็คือหมายถึงว่า เป็นการล้างพลังแล้วก็ส่งคลื่นพลังงานนะ ที่เรา ปลุกเสกร่วมกันนะ ส่งให้ในแต่ละคน แล้วก็มาจะสรุปถ้าจะสรุปเรื่องของ คลื่นเรื่องของพลังงานที่กง MSR สติว่างสมาธิปัญญาเนี่ยมันอยู่ในวงจรนี้แหละ จริงๆแล้วเนี่ย หลายคนที่มาสเตอร์พูดแล้วเข้าใจแล้วตอนเนี้ยเพราะว่าทุกคนพื้นฐานที่มาสเตอร์ปูมาปูมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยทุกคนเข้าใจไง เข้าใจมาเรื่อยๆเรื่อยๆพอพูดถึงอ อออ แต่ถ้าไม่มีพื้นฐานที่ปูไว้ให้ ถ้าพูดอย่างนี้ก็ มาสเตอร์ก็บ้าพูดอยู่คนเดียว ใช่ไหมล่ะ นะ อ้าวงั้นก็วันนี้ ก็ให้ทุกคน ทำใจให้ว่างๆวันนี้พลังงาน คลื่นน้ำวันนี้มาสเตอร์ทดลองนะ ด้วยคลื่นเสียง เป็นดนตรีด้วยแล้วก็เป็นเสียงสวดมนต์ด้วยเป็นเสียงเยอะแยะมากมาย แล้วก็เป็นเสียงที่ มาสเตอร์ทดสอบบทคาถาต่างๆในระบบ MSR ด้วยนะ ทดสอบแล้วก็ใส่คลื่นนี้ลงไป ตอนนี้คลื่นนี้ก็ ตอนนี้ก็มาสเตอร์กำลังแปลสภาพของน้ำเนี่ยนะ ให้เป็นคลื่นพลังงานกลับไป ตอนแรกอ่ะ เราเอามนต์ ระบบ MSR เนี่ยคาถา MSR เนี่ยใส่เข้าไป เป็นคลื่นน้ำออกมานะเป็นคลื่นเสียงลงไป อัดประจุลงไปอัดเป็นพลังงานลงไป ในโมเลกุลของน้ำ แต่ตอนนี้มาสเตอร์กำลัง สั่นโมเลกุลของน้ำด้วยความถี่สูง เป็นควันออกมา เป็นควันออกมาแล้วก็เข้าไปในเครื่องควอนตัม ดังนั้นวันนี้ทุกคนอาจจะได้พลังงานที่มันชุ่มฉ่ำชุ่มชื้น มันชุ่มชื้นหัวใจอ่ะ น้ำธรรมชาติของน้ำคือเกาะกุมเอิบอาบชุ่มชื้น ไหล แต่วันนี้ทุกคนก็จะได้สัมผัส พลังงานที่มันมันชุ่มชื้นเป็นยังไงมันยิ้มมันอิ่มเอิบแบบไหน นะ ลองทดสอบกันดูนะไม่เราทดสอบหรอกมันก็เจอแหละ นะเพียงแต่ว่าเราต้องทำใจให้มันว่างๆว่าง มีสติ MSR ว่าง อ้าว นี่แต้มนำเลยวันนี้ กี่คน
อ่าตอนนี้มาเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ดบ้านเนาะ บวกสองสามเจ้าค่ะ ห้องทดลองไม่มีเจ้าค่ะ
อ่าอ่าได้ได้อ่าวันนี้ไปนะ วันนี้พลังงานความชุ่มฉ่ำนะ